วัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณชาภาเตชะอาราทรัพย์ ชื่อเล่นชื่อน้องมารินนะคะ เดี๋ยวหนูวันนี้หนูจะมาอ่านนะคะอนุบาลสองทับสองนะคะ เดี๋ยวหนูอ่านก่อนนะคะ ดินสอดอสระอิ นอดิน สอสระอสอ ดินสอ กอไผ่กอสระอกอขอ ขอสระไอไม้เอกไผ่กอไผ่ ใบบัว บอ บอสระไอใบ บอสระอัวบัว ใบบัว หัวเข่า หอสระอัวหัว ขอสระเอาไม้เอกเข่า หัวเข่า เอาไฟ ตอสระเอาเตา ฟอสระไอไฟ เตาไฟ ไก่แจ้ กอสระไอไม้เอก ไก่ จอสระแอไม้โทแจ้ ไก่แจ้ ผักชี ผอไม้หันอากาศกอผัก ชอสระอีชี ผักชี ผีเสื้อ ผอสระอีผี สอสระเอือไม้โทเสื้อ ผีเสื้อ เรือใบ ลอสระเอือเรือ บอสระบอสระไอใบ เรือใบ ลำไย ลอสระอำ ลำ ยอสระไอ ใย ลำไยนะคะ เก้าอี้ กอสระเอาไม้โทเก้า อสระอีไม้โทอี้ เก้าอี้ ทะเล ทอ ทอสระอะทะ ลอ ลอสระเอเร ทะเล แตง แตงโม ตอสระตอสระแองอแตง มอสระโอมู แตงโม เสื้อผ้า สอสระเอือไม้โทเสื้อ ผอสระอาไม้โทผ้า เสื้อผ้า ไข่ไก่ ขอสระไอไม้ไข่ กอสระไอไม้ไก่ ไข่ไก่ มะระ มอสระอะมะ ลอสระอะละ มะละ หัวใจ หอ หอสระอัวหัว จอสระไอใจ หัวใจ สะอาด สอสระอะสะ อสระอาดออาด สะอาด หัวเราะ หอสระอัวหัว ลอสระอเลาะ หัวเราะ เวลา วอสระเอเว ลอสระอาลาเวลา บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ